พอละลายหมดแล้วเราก็จึงใส่นมข้นจืดและนมข้นหวานลงไปอย่างละ สามสิบมิลลิลิตร ชงต่อให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนสูตรชงชานมไข่มุกนะคะ จะให้ทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันก็คือ ชานมไข่มุก ชาไทยไข่มุก แล้วก็ชาเขียวไข่มุกค่ะ เดี๋ยววิเริ่มสอนจากการต้มไข่มุกกันเลยดีกว่า ให้เราตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป สอง ลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดแล้วก็ให้เรานำเม็ดไข่มุกมาเทใส่ได้เลยนะคะ วันนี้วีก็ใช้เม็ดไข่มุกของตาปลาไทยห้าดาวค่ะ ไปซื้อหากันได้ที่ห้างโลตัสเลยนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยค่ะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เขาก็ผลิตมาหลายสีนะคะ แต่ว่าวันนี้วีก็เลือกใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ หนึ่งถุงบรรจุ ห้าร้อย กรัม เทใส่ลงไปให้หมดถุงเลยค่ะ คนให้เขากระจายตัวออกจากกัน แล้วก็จับเวลาการต้มได้เลยนะคะ ยี่สิบห้า นาที พอต้มครบเวลาแล้วเราก็ปิดแก๊ส และปิดฝาไว้ให้สนิทแบบนี้ต่อไปอีก ยี่สิบห้า นาที แล้วก็นำเม็ดไข่มุกของเรามาล้างผ่านน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าเมือกของไข่มุกเนี่ยมีเยอะเลย เปิดน้ำใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะล้างน้ำผ่านกระชอนนี่แหละค่ะ เอามือลงไปคนได้เลยนะคะ พอเมือกออกหมดแล้ว เราก็เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำ นำเทใส่กล่องพลาสติกที่มีฝาปิด เติมน้ำตาลทรายแดงลงไป เจ็ด ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง สอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้เนี่ยวิแนะนำให้ทำวันต่อวันนะคะ ไม่สามารถเก็บแช่ตู้เย็นข้ามคืนได้ เพราะว่ามันจะทำให้เม็ดไข่มุกของเราแข็งค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนำไปใส่น้ำชาต่างๆได้เลย ปิดฝาไว้ด้วยค่ะ เวลาจะใช้ก็คอยเปิดตักเอา ทีนี้วิก็พร้อมที่จะชงชาแล้วนะคะ วิเตรียมแก้วไว้ทั้งหมด สาม ใบค่ะ อันนี้จะชงชานม อันนี้ชาไทย แล้วก็อันนี้ชาเขียวค่ะ เริ่มเลยนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ใส่ผงชานมลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง วิใช้ชนิดผงเลยนะคะ แบบละลายน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องคั้นเอากากออกมา ผงชาไทยก็เหมือนกันค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ต่อไปก็จะเป็นผงครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เหมือนกันทั้งสามแก้วนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คนให้ทุกอย่างละลายก่อนเลยค่ะ พอละลายหมดแล้วเราก็จึงใส่นมข้นจืดและนมข้นหวานลงไปอย่างละ สามสิบมิลลิลิตร ชงต่อให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปตักไข่มุกใส่แก้วค่ะ ก่อนจะตักก็คนทุกครั้งนะคะ ตักใส่ลงไปในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ สองกระบวยเลยค่ะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว เทชาที่เราชงไว้ลงไปเลยนะคะ เริ่มจากชาเขียว ชาไทย และสุดท้ายชานมค่ะ ก็จะได้เต็มแก้วพอดีเลยนะคะ สูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่หลอดลงไปค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไข่มุกก็หอมนุ่มหนึบกำลังดีเลยนะคะ ทางบ้านลองเอาสูตรนี้ไปทำขายกันดูค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ